สวัสดีครับกันครับ
สวัสดีครับ หยกหยกครับ
วันนี้นะครับเราสองคนจะพาไปเที่ยวหาดน้ำริน
พาไปเที่ยวหาดน้ำรินนะครับผม
ครับ เดี๋ยว วันนี้ครับเรามียานพาหนะครับคือมอไซค์เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
เราจะแว้นไปกันเลยนะครับผม
ไปครับตามมา
ไปครับตามมา
ไปเถอะไปไปเที่ยวกัน ไปเถอะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงาน ให้รางวัลกับหัวใจ เปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป
เราอยู่ที่ร้านต้นสนแล้ว เพิ่งออกมาจากร้านต้นสนเมื่อกี้และเรามาทางฝั่งซ้ายของหาดน้ำรินนะครับซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าหาดน้ำรินการ์เด้นตอนนี้เราอยู่บนเรือในตำนานนะครับ เรียกว่าเรือโนอาครับใช่ไหมครับเรือโนอา
เรืออาบ้าครับผูครับเรือรั่วครับเนี่ย
วิทย์ครับเอาน้ำมาวิทย์ออก
อ๋อเราอ๋อเราวิทย์น้ำเอาใช่ไหมครับ
อ่ะ ตรงนี้นะครับเพิ่งสร้างขึ้นได้ไม่นานนะครับผมเป็นที่สถานที่พักผ่อนหย่อนใจอีกที่หนึ่งของหาดน้ำรินที่ได้รับความนิยมมากนะครับ
ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าอนุสรณ์
อ่ะ ที่นี่นะครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไรครับ
ทุกท่านนะครับจะได้ลงไปดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง นะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับตามมาเลยครับเดี๋ยวลงบันไดทางนี้ไปครับผม ครับตอนนี้เรามาอยู่บนหลังเต่าครับเรียกว่าเต่ายักษ์
เต่ายักษ์ครับ
นะครับผม ซึ่งนี่นะครับเอาไว้ทำเป็นสถานที่นั่งเล่น
พักผ่อนหย่อนคลายนะครับผม
นะครับ เอาไว้นั่งตอนกลางคืนก็ได้ครับแล้วข้างหลังเราก็เป็นสถานที่ใหญ่ๆเลยครับข้างบนเป็นลูกปลานะครับตอนนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับแต่ว่ายังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่คงจะได้เห็นกัน ครับแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็นหอยกาบยักษ์นะครับเดี๋ยวพาไปดูหอยกาบยักษ์กันฝั่งนี้ครับผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้านหนึ่งของเรือโนอาข้างบนเนี่ยเดี๋ยวตกอ่ะลงมาดิหนู
เรือโนอานะ
เฮ้ยลงมาข้างล่าง
ลงมาลงมาลงไม่ได้มันสูงอ่ะทำไงกลัวความสูง
นะครับเดี๋ยวเราไปดูหอยกาบยักษ์กันครับ กลัวความสูงขึ้นไปไหมอ่ะ
แล้วคุณตอน
ขึ้นได้แล้วลงไม่ได้เลยอ่ะ
และตอนหนูขึ้นหนูขึ้นไปไงครับ
เฮ้ยหนูลงมา ไม่รู้อ๋อขึ้นมา
นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ตัวพยูนนะครับผม พยูนนะครับคุณการรู้หรือเปล่าครับว่าที่นี่พยูนนะครับเป็นจุดเด่นของหาดน้ำรินแห่งนี้เลยนะครับผม
ก็พอทราบมาบ้างครับแล้วทำไม แทนที่จะปั้นรูปพยูนไว้ที่หาดพยูนแล้วทำไมต้องมาปั้นรูปพยูนไว้ที่หาดน้ำรินด้วยเนี่ยครับ
เออนั่นนี่ครับคุณการรู้ป่ะครับ
พอรู้ครับ
อ่ามันมันทำไมเขาถึงสร้างอะครับ
เพราะว่าที่นี่นะครับ เคยมี เป็นหญ้าทะเลนะครับเรียกว่าเป็นดงหญ้าทะเลที่เยอะกว่าหาดพยูนนะครับ และพยูนนะครับก็จะอาศัยอยู่ที่หาดพยูนแต่ว่าจะออกมาหากินบริเวณหาดน้ำรินที่นี่ก็เลยปั้น รูปพยูนไว้ที่นี่นะครับเป็นรูปพยูนหินอ่อนแกะสลักห้าตัวนะครับ พ่อแม่ลูกนะครับ เคยดูโฆษณานี้ไหมครับก่อนเมืองไทยครับนี่ครับจะกอดพยูนนิดนึงนะครับผม นะครับ ออกไปก่อนเมืองไทยครับเที่ยวเมืองไทยรักเมืองไทยครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณริมหาดน้ำรินแล้วนะครับตอนนี้คลื่นแรงมากครับเพราะว่า ลมแรงครับแล้วเป็นหน้ามรสุมด้วย
ได้แล้วครับผมและตอนขณะนี้นะครับจะเป็นช่วงน้ำลงนั่นเองนะครับ เราจึงได้เห็นโขดหินต่างๆมากมายเลยนะครับ
และนี่นะครับ ถ้าแต่ผมแนะนำนะครับถ้าจะลงมาโขดหินให้ใส่เป็นรองเท้าผ้าใบหรือว่ารองเท้ายางมาดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเดินเท้าเปล่ามานี่เลือดออกแน่เลยครับเพราะว่า หอยนะครับอ่าไม่ใช่หอยนางรมนะครับจะหอยนางรมจะบาดเท้าเอานะครับ
โอเคนะครับสำหรับเส้นทางการมานะครับคุณการช่วยบอกหน่อยนะครับ
สำหรับเส้นทางการมาที่หาดน้ำรินนี้นะครับสำหรับท่านที่มาจากทางระยองนะครับผม ก็จะมาทางนี้นะครับเมื่อตรงขับรถมาทางไฟแดงบ้านฉางครับ เลี้ยวซ้ายแล้วตรงเข้ามาเรื่อยๆจะพบกับหาดพยูนนะครับถ้าถึงหาดพยูนแล้ว จะพึ่งเลี้ยวเข้าหาดพยูนนะครับ ให้เลี้ยวซ้ายนะครับมาที่หาดน้ำรินตรงมาเรื่อยๆแล้วจะถึงทางเข้าหาดเลยครับเส้นทางมาง่ายนิดเดียวสำหรับท่านที่มาจากทางสัตหีบนะครับ มาง่ายๆเช่นเดียวกันครับ ให้เลี้ยวขวามานะครับให้มาถึงไฟแดงบ้านฉางแล้วเลี้ยวขวาเข้ามานะครับเราจะพบกับหาดพยูนแล้วก็เลี้ยวซ้าย เช่นกันนะครับก็จะถึงหาดน้ำรินแล้วเท่านี้นะครับท่านก็จะได้เที่ยวหาดน้ำรินนะครับที่นี่ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่สบายที่สุดเลยนะครับแล้วก็
ธรรมชาติ ใช่แล้วครับ
ตอนกลางคืนนะครับขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนกลางคืนที่นี่ถือว่าเป็น Amazing ของหาดเลยนะครับ ทางนั้นนะครับจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมและจะได้ชมวิวของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับในยามค่ำคืนได้สวยงามที่สุดเลยนะครับ
โอ้ขนาดนั้นเชียวเลยครับ
ใช่ครับผมอย่างนี้ต้องลองมาตอนกลางคืนนะครับผม วันนี้นะครับเราสองคนก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้วนะครับหาดน้ำรินและที่ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันโปรดติดตามชมครับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตายถ้าเราเดินไปจุดนั้นแล้วเปิดทางนะเราก็เดินมาเกี่ยวกับมัน พูดใจยาก